โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ ช่อง TAL 35 นะครับผมวันนี้ผมก็ จะมาสอนโหลดแอป VSCO นะครับ หรือว่าแอป Slow นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดนะครับ อย่างแรกนะครับ ถ้ากด ใต้ล่างคลิปนะครับผม ถ้าน้องๆกดมาก็จะเจอหน้านี้นะครับผม จากนั้นให้กดดาวน์โหลดนะครับ น้องๆก็กดสีส้มไปเลยครับ ถ้า นี่ครับตัวสีส้มนี่ครับ ดาวน์โหลด 84M ครับ กดไปครับ ถ้าน้องๆกดเสร็จนะครับ กดติดตั้งเลยครับ ให้น้องๆกดติดตั้งนะครับนี่ครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าโหลดเสร็จนะครับ ให้น้องๆกดติดตั้งเลยครับ ขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วให้น้องๆ กดว่าดูตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับผม ให้น้องๆกดเข้าไปเลย นี่ครับ มันก็จะขึ้นมาหน้าตานี้ครับ ให้น้องๆกดล็อกอินอะไรก็ได้ครับ คลิปนี้ ถ้าน้องชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจพี่ทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ขอขอบคุณครับ